พูดยัง
ยัง
ยังเอางี้คอมเมนต์ดีกว่าเพราะว่าถ้าสอนเนี่ยมันจะกลายเป็นคลาสแล้วเดี๋ยวไม่ได้แจกโจทย์เราเอาสั้นๆพอเนาะเอา
ยังสอนต่อมีเวลา
ได้ครับ
เป็นคอมเมนต์ก็พอไม่ต้องสอนเดี๋ยวสอนไปสอนในคลาสไม่งั้นมันนานเกินอ่ะเชิญครับ
เหลือ เหลือคนเดียว
คอมเมนต์ก็ขอชมเหมือนเดิมในเรื่องของว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต่อเนื่องก็คือว่าเรื่องอารมณ์โตขึ้นไปแล้วอีกระดับหนึ่งแต่ว่าระดับต่อไปก็คือต้องทำเรื่องของการปิดก๊อก
ของแม็ก
<laughs> ครูปอยบอกเวลาที่มันครูเก๋ก็ยังเป็นอยู่นะเนี่ยบางทีเวลาอะไรซึ้งๆมากจะสังเกตว่าเสียงครูเก๋จะเปลี่ยน <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ตัวเองก็เป็นนะคะแต่แบบ
เออพอคุยโทรศัพท์กับผู้ชายเสียงก็เปลี่ยนนะ เราจะรู้เลยอะว่านี่คุยกับเพื่อนคุยกับ
เสียแล้วไหมเนี่ยเสียไหมเนี่ย ไม่จริงนะคะ
บอกใครคะ
ไม่จริงนะคะ
ใคร
ก็เอ๊ะยังไงเนี่ยลืม เอาเป็นว่ากุญแจซอนลูกก็คือเรื่องของเรื่องของกุญแจซอนได้เห็นอารมณ์ที่แท้ในในตั้งแต่ตอนทำเอ็กซ์ไซส์เนี่ยก็ระเบิดมันออกมาแล้วแต่ทีนี้ครูเป็นห่วงว่าเวลาที่เอาไปใช้งานการแสดงจริงๆเนี่ยบางทีกุญแจซอนจมดิ่งกับอารมณ์ในห้วงนั้นนานไปหน่อย หนูจะเห็นว่าหนูพอโครมพอเริ่มคุณยายมาอาต้อยอะไรมาจนถึงเกือบจะจบเพลงเนี่ยค่อนข้างเครือไปหมด ว่านเครือมากเลยอะไรเงี้ยแบบ
กราวเครือ
มันนานนะคะบางทีมันมีทั้งความความอะไรเขาเรียกอะไรนะความผิดหวังความไม่ใช่ความผิดหวังเขาเรียกอะไร guilty อะพี่ ความรู้สึกผิดเออรู้สึกผิดมีอะไรหลากหลายเหมือนกันใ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 นเรื่องราวตรงเนี้ยบางทีเราไปจมดิ่งกับความเศร้าซะจนมันสะอื้นมันอะไร
รู้สึกผิด
แล้วขณะที่กำลังคอมเมนต์อยู่ บางทีลูกก็ยังเศร้าอยู่ ในช่วงต้นนะคะแต่พอเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มพี่ปังเออก็ก็เริ่มดีขึ้นละตรงเนี้ยคุณแจซอนต้องต้องรู้จักควบคุมมันมากขึ้นอาจจะจมดิ่งแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่านี่คือการแสดงด้วยส่วนหนึ่งมันมีทั้งเรื่องชีวิตเรามันมีทั้งเรื่องของการแสดงด้วยมันมันเริ่มมันต้องทำไปอีกขั้นหนึ่งแล้วลูกค่อยๆทำแต่ครูต้อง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 ชมว่าเออมันไปถึงขั้นที่อารมณ์มาและอารมณ์จริงมาละ ตรงนั้นแหละ
ก็ชมเรื่องสมาธิละกันเห็นตั้งแต่เดินขึ้นมาเลยอาจารย์ซอนมีสมาธิอยู่กับ ตัวละครที่ตัวเองเป็นก็คือตัวของหนูเองเนี่ยแหละที่รู้สึกแล้วก็พอแสดงออกมามันก็เลย ครูก็เชื่อครูก็นั่งร้องไห้ตามเอ่อตามสิ่งที่กุญแจซอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชมอีกนิดนึงตรงที่
เออ
กุญแจซอนสามารถเรียกความรู้สึกที่มันไม่ใช่ความรู้สึก จริงๆที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ประสบการณ์จริงคือ ถ้าคุยกันจริงๆ คือกุญแจซอนไม่ได้รู้สึกผิดถึงขนาดนั้นที่ไม่ได้ไปงานศพของคุณยาย เพราะกุญแจซอนรู้ว่าไปก็ไม่ทันแต่ตอนนั้นกุญแจซอนสามารถ
อ่า บิวไปจนถึงจุดนั้น
พอแสดงแล้วบิวไปจนถึงจุดที่ว่า ฉันผิดเองแหละที่ฉันไปไม่ทันได้เนี่ย ตรงเนี้ยคือการโตอีกระดับหนึ่งของกุญแจซอนแล้ว
เข้าใจป่ะลูก คือคือคือเรื่องราวของคุณยายอาจจะไม่โอ้โหไม่ได้ทำให้เรา
อืม ขนาดเพลงถึงขนาดฉันทำผิดเองขนาดนั้น
เออ
แต่กุญแจซอนทำได้แล้ว
ทำขึ้นไปได้บิวได้อืมแล้วก็เรื่องพอ
อืม
พอพอมันจมดิ่งมากเนี่ยมันมีผลต่อการจัดระเบียบร่างกายเหมือนกัน เราจะเห็นเลยว่า body มัน มันควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็บางทีมันก็แข็งแทนที่ความ fail เนี่ยมันมันกลายเป็นเกร็งอ่ะลูกตอนนี้ลูกสั่น ถ้าครูเก๋มีกล้องจุลทรรศน์คงเห็นความสั่นเนี่ยลูก ขนาดนั้นไหม มีความสั่นอ่ะครูรู้สึกอ่ะแต่ว่ามันมันก็เลย control ให้ได้นะลูกเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
นิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเค คุณจาซอนเป็นคนที่ที่มีตัวเองเป็นอาวุธ
ค่ะ
เออ
คือความเป็นตัวของหนูอะ หนูทำผิดครูก็ไม่กล้าด่ามันมันมันสงสารมันน่ารักมันด้วยความเป็นเด็กด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยความตั้งใจด้วยอะไรก็แล้วแต่มัน มันเป็นข้อดีคือเป็นหนูว่าเป็นคนมีเสน่ห์ แต่นี้หนูก็อาจจะต้องเติมเรื่องของของของเรื่องไปหาไปเก็บอาวุธในในคลาส voice มากกว่านี้
ค่ะ
ตั้งใจเอาให้มากกว่านี้ แล้วก็เรื่องของ class acting มันก็จะช่วยหนูได้นะครับ จริงๆครูชอบเพลงตอนหนูร้องเพลงเบนมากกว่า ครูรู้สึกว่าเพลงนี้มันตะปุ่มตะป่ำแต่ตอนหนูเบนเนี่ยมันมันเรียบหมดเลยอ่ะมันเนียน เพราะฉะนั้นก็ก็ลองดูแล้วกันว่าแบบเออมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันยังไง ส่วนเรื่องควบคุมอารมณ์หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะไปเจอ อะไรต่างๆในคลาส acting เอง ซึ่งหนูต้องตั้งใจที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาร้องดี แต่เสน่ห์ส่วนตัวเขาสู้หนูไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ใจคนดู แต่หนูอะเสน่ห์ส่วนตัวมันมา แต่เรื่องร้องมันยังไม่ค่อยเต็มกับเรื่อง acting มันยังมาไม่เต็ม
ลองไหม
ถ้ามันมาเต็มแล้วประกอบกันได้สมบูรณ์ก็ ก็อย่าประมาทคุณจาซอน อ่า โอเค อ่า
ขอบคุณค่ะคุณครู
จ้ะ
เชียร์คุณแจซอนโหวต พี สาม ครับ